นั่นแหละรู้ส่งให้ตอนนี้นใกล้เที่ยงอ่ะม,มันก็ได้ข้อมูลเพิ่มของคนวงการแล้วก็อสองผูคนที่พยายามทำให้มันมันเข้าสู่ระบบโซเชียลนี่เห็นไการข,ข้อมูลทั้งนั้นเป็นความมั่นคงที่มันไม่เคยถูปล่อยออกมามันเห็นว่ามีรู้รู้ว่าเป็นผู้ชายสองอีกหนึ่งเลยครับมีทั้งรถมีทั้งอะไรเอ,เอาอย่างนี้เดี๋ยวมันมีสองส่วน ส่วนแรกที่ตำรวจได้มาจากกล้องวงจรเนี่ยมันเป็นคล้ายๆเหมือนเป็นพวกคนทำงานนะคนทำงาน,นแต่ว่าคนที่วางแผนวางแผนงานอะไรต่างเนี้ยในส่วนของชุดของกระทรวงยิทิธรรมเนี่ยกำลังสืบสวนทางลึกแล้วแล้วก็ได้ได้ตัวมาเนี่ยคาดว่าจะเป็น ตัวผู้บริหารและก็คนที่เอาเรื่องเข้าไปถึงระบบของโซเชียลโซเชียลมีเดียข้อมูลที่มันไม่สมบูรแล้วขนาดนี้เรารู้ตัวผู้บงการได้ไหมก็ต้องบอกว่ารู้รู้รู้แล้วก็แล้วก็ให้ให้ข้อมูลทั้งหมดไปที่แบบนี จะให้เจ้าหน้าที่ไปดําเนินการแจ้งทางปอทใช่ไหมคะอ็เขาเป็นเจ้าหน้าที่ของตำรวจตำรวจท้องถิ่นนะที่เขาเป็นอยูนั่นแะแต่ว่าเราทําเชิงลึกไทยละเรามีชุดเฉพาะเกตที่ในที่นี้นะมาลีปราบยาบารีมีชุดนี้มันเป็นชุดใหญ่ก็เลยช่วยกันทำเขาได้ใช่ออกมาละได้แน่นอนวันจีนแล้วใส่อธิบดีไหมครับต่อไปเข้มงวดหน้าข้างหน้า พูดไปแล้วกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากดิว18กันนะคะ